เจ็ดภัยออนไลน์วัยเกษียณที่คนร้ายตีเนียนมาหลอกคุณ หนึ่ง การหลอกลวงซื้อขายสินค้าออนไลน์ ผู้ขายไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งสินค้า หรือไม่ก็ส่งสินค้าไม่ตรงปก สอง การหลอกลงทุน โดยหลอกชักชวนให้ลงทุน โดยอ้างว่ามีผลตอบแทนสูง ระยะเวลาอันสั้น แต่ไม่มีอยู่จริง สาม หลอกให้รัก โดยหลอกเข้ามาตีเนียนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ จากนั้นก็จะอ้างเรื่องอ้างราวให้ท่านโอนเงิน สี่ หลอกให้กลัวหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยมักอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แจ้งว่าท่านมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย จากนั้นให้โอนเงินมาตรวจสอบ หรือไม่ก็หลอกให้กดลิงก์เพื่อดูดเงินจากบัญชีธนาคารของท่าน ห้า หลอกขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือยา อ้างสรรพคุณต่างๆนานา แต่ไม่เป็นความจริง อีกทั้งยาดังกล่าวอาจเป็นยาอันตรายได้ หก การหลอกขายประกันสุขภาพ อ้างว่าเป็นตัวแทนจากบริษัทประกัน เสนอขายประกันในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่เป็นความจริง เจ็ด การหลอกรับสวัสดิการผู้สูงอายุวัยเกษียณ โดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานของรัฐ และขอข้อมูลส่วนตัว นอกจากนี้ยังหลอกให้โอนเงินโดยอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการ ทั้งนี้ขอให้บุตรหลานช่วยดูแลผู้สูงอายุในบ้าน เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อภัยออนไลน์ ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ